สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะก็ โอ้ยังไม่ได้ไปไหนนะ FC ก็แดดออกแล้วเนาะ นะก็ต้องเร่งนะฮะ จากตอกเนาะ ข่าว ฝนจะตกอีกอยู่นะ FC ทางด้านนู้นเนาะทาง อำเภอเต่างอยนะฮะก็มืดตึ๊บเลยนะฮะพี่น้อง ก็ จากตอกนี่ มันก็หลายวิธีอยู่นะ FC หลายขั้นตอน นะครับ เราตัดมาแล้วเนาะวัดขนาดความยาวนะผมใช้เป็น ความยาวนี่ เมตร 10 เซนนะฮะ FC เนาะเพื่อเหลือจากการมัดข้าวแล้วก็ไปมัดอย่างอื่นได้เนาะ นะฮะก็ ตัดมาแล้วก็ต้องเอาเปลือกมันออกนะฮะ ก็ไม่ต้องเอาออกเยอะนะฮะ FC นะ ไม่ต้องเอาออกพอประมาณเนาะแล้วก็ โอ้ยกว่าจะเสร็จนะแต่ละขั้นตอนเนาะเมื่อสักครู่ก็ น่าจะได้อยู่ประมาณ200กว่า นะ ก็ได้พันกว่าแล้วเนาะทั้งหมดนะ FC ได้พันแล้ว นี่ออกแบบนี้นะฮะ นี่ ออกพอประมาณนะฮะแบบนี้นะฮะเป็นลาย ไม่ต้องออกเยอะนะฮะ ไม่ใช่ว่าฝนจะตกหรอกพี่น้อง หลายคนนี่ทำไม่เป็นนะฮะทุกท่าน จักตอกนี่ เพราะว่าสมัยนี้เขาใช้รถเกี่ยวข้าวหมดเนาะ นะฮะหลายคนนี่โอ้ทำไม่เป็นทำไม่เป็นทำยังไงนี่ นะฮะ นี่พ่อผมสอนเนาะทุกท่าน ก็เลยเป็นนะครับ โอ้กว่าจะได้แต่ละเส้นเนาะทุกท่านเนาะ <laughs> ก็ใช้เวลานะฮะ เนาะพี่น้องนี่เอาออกเท่านี้นะ FC นะเขาเรียกว่า ลายกับแก้นะลายตุ๊กแก เราไม่ต้องเอาออกเยอะเนาะ ข้าวก็ไปเลาะดูเมื่อเช้านี่ก็โอ้สุดยอด ก็ทำงานของเราไปนะ FC เนาะ ก็เมื่อสักครู่นะฮะ เห็นคอมเมนต์ของพี่น้อง FC บอกว่า ให้ตั้งชื่อโครงการใหม่ นะครับ เป็นโครงการแบ่งปันน้ำใจ นะครับ ถ้าใช้ชื่อเดิมเนี่ยมันยาว นะครับ มันยาวเกินไปแล้ว หลายคนบอกว่ามันจะเหมือน มันไปด้อยค่าคนอื่นนะฮะ ว่าโครงการ ชื่อ เดิมนี่มันเป็นโครงการ ผู้มอบโอกาสสำหรับคนที่ไม่มีโอกาส นะครับ โครงการแบ่งปันน้ำใจ มันก็จะดีเนาะ FC เนาะ โครงการนี้ก็ ขาดโจ้ไปเนาะ เราก็จะไปช่วยแบบ ช่วยเบื้องต้นก่อนนะ FC ไปช่วยเบื้องต้นนะฮะ ไม่ได้ไปทำสร้างบ้านสร้างอะไรเนาะ เพราะว่า สมาชิกของเรานะเหลือ 2 คน นะครับ ผมกับลุงนี้นะ คุณบุญธรก็ทำงาน นะครับ เอาเดี๋ยวหลังเกี่ยวข้าวค่อยว่ากันเนาะเรื่องโครงการเนาะ ทุกท่าน หลังเกี่ยวข้าวเสร็จนะ ค่อยว่ากันนะฮะ ช่วงนี้เรามาว่ากันเรื่องข้าวกันดีกว่าเนาะ <laughs> นะครับผม นี่นะครับพี่น้อง ชีวิตชาวนาเนาะทุกท่าน กว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ดนี่ นะฮะ นะบางคนก็บอกว่า ลงทุนเยอะ ซื้อกิน นะครับ ซื้อกินมันก็ซื้อได้นะ FC แต่มันไม่ได้อรรถรสนะฮะ นะครับ มันไม่ได้สัมผัส มันไม่รู้รสชาติ นะครับผม มันง่ายนิดเดียวนะ ซื้อข้าวกินนี่นะฮะ แต่มันก็เปลืองนะทุกท่าน นะ นี่ตอนที่ผม ข้าวผมนี่เหลือ2กระสอบนะ กินก็แซ่บนะกินก็อร่อย นะหมดไวนะ FC นะ ไม่เหมือนแบบว่า ข้าวเต็มเล้านะ นั่งว่าวก็คือ <laughs> นะครับผม เนาะ อ่ะคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะทุกท่านเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ